โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็เมื่อวานนะครับ ตอนเมื่อกี้นะครับแอป TikTok นะครับ ก็มันมีอันเดียวส่งมานะครับเสียสันเหตุเพราะว่าอันเดียวก็มีอะไรส่งมาก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ ถ้าไม่ว่าอะไรก็ผมจะเข้ามาในแอป TikTok นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ว่าอะไรก็เข้ามาในแอป TikTok นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนะครับผม นี่ไงอันเดียวก็จะอะไรส่งมานะครับ โถแต่ว่าวันไหนถึงจะให้ทุกคนได้ดูนะผมไม่เสียสักบาทเลยนะผม อ่ะ นี่ครับการลงติดตามแล้วก็ 49เหมือนเดิม49นะผม แล้วก็คู่ติดตาม 99 นะครับ แล้วก็ถูกใจแล้วก็ 784 นะผมเนี่ย เวลาวันไหนถึงจะให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ไม่เสียสักบาทหนึ่ง ข้างบนคืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นของขวัญนะครับ ที่ส่งมาของ zio GAMER นะครับ ก็จะได้ประมาณนะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยเปิดดูนะครับ เพราะว่าวันนี้เรายุ่งมากนะครับผม เดี๋ยวจะได้ทุกคนได้ดู จะได้ไม่รอให้เสียเวลานะครับ ดูไปเลยก็จะเป็นช่องผมนะครับ จะได้ไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับ นี่แน่ก็จะให้ทุกคนได้ประมาณนะครับผม easy มากนะคุณผู้ชม ถ้าเก็บวิดีโอปุ๊บ ก็จะให้ทุกคนได้ดูนะผม สาเหตุเพราะว่าวิดีโอช่องผมน่ะก็จะเป็นไออย่าลืม 22เลยนะครับ แล้วนะครับผมจะได้ไม่ขาดใจนะครับผมจะได้ไม่ลืมอัดคลิปนะผมได้โปรดนะครับ ให้รู้เรื่องสามารถนะครับผมจะไม่ลืมซ้ำๆนะผม ไม่ลืมจริงๆ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มไปอีกนิดนึง อันนี้ครับเราค่อยเปิดของขวัญนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวค่อยคิดดูก่อนเพราะว่าถ้าลองดูก่อนก็จะเป็นไอ้พวกแอป TikTok นะครับ ก็มีอะไรก็ จะเป็นการลงติดตามถูกใจแล้วก็ไอ้ผู้ติดตามแล้วก็ถูกใจนะครับ ก็น่าจะใช่นะครับทั้งสามฝั่งนะครับ แล้วก็จบแค่นี้ก่อนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับแล้วค่อยเจอคลิปต่อไปนะครับ ก็วันที่3นะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ